โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนักเทรด IOST ทุกท่านนะครับ สำหรับตัว IOST ในวันนี้นะครับ ราคาสูงที่สุดในรายวันนะครับ อยู่ที่ 1.71 นะครับ ราคาต่ำสุดในรายวันอยู่ที่ 1.67 นะครับ ยายก็วิ่งเป็นบาร์โค้ดทั้งวันนะครับ ขึ้นลงอยู่ในโซนนี้นะครับ ตั้งแต่ 1.67 จนถึงตัว 1.71 นะครับ มาดู indicator ตัว RSI กันบ้างนะครับ ตัว RSI ยังอยู่ในกรอบสีม่วงนะครับ หรือว่ายังเป็น Sideway อยู่นะครับ ตัว MACD นะครับ เหมือนกำลังจะตัดขึ้นนะครับ เมื่อดูเมื่อประมาณ 5 แท่งที่แล้วนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แท่ง CDC Action Zone นะครับ แต่ก็ไม่มีแรงส่งพอที่จะทำให้ตัดขึ้นได้ตอนนี้ตัวเส้น MACD กำลังมุดลงนะครับ เส้น Signal กำลังตามขึ้นไปนะครับ มาดูใน Time Frame ย่อยกันบ้างนะครับ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ จะสังเกตว่าตัว IOST นะครับ ยังเกาะตัวแนวรับที่ประมาณ 1.69 หรือว่า 1.70 อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญนะครับ ที่ IOST ไม่หลุดลงไปง่ายๆนะฮะ ส่วนตัว CDC Action Zone นะครับ เมื่อ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นแท่งแดงติดต่อกัน 3 วันแล้วนะครับ ก็ประมาณ 12 แท่งที่ผ่านมานะครับ ถือเป็นแท่งแดงนะครับ ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวจากตัว Indicator CDC Action Zone ในตอนนี้นะครับ ลองมาดู Time Frame ใหญ่กันบ้างนะครับ Time Frame รายสัปดาห์นะครับ รายสัปดาห์ IOST ถือว่ายังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าราย day หรือว่ารายวันเนี่ยแดงติดต่อกันมากๆนะครับ รายสัปดาห์ก็อาจจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองได้นะครับ คราวนี้มาดูตัว MACD ในรายสัปดาห์นะครับ ในรายสัปดาห์ MACD นะครับ เส้น MACD ตามหลังเส้น Signal อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็น ขาลงนะครับ หรือว่าอาจจะถือว่าเป็นช่วง Sideway ได้เหมือนกันนะครับ มาดูรายเดือนนะครับ รายเดือนนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ตัว MACD นะครับ ก็ยังนำตัวเส้น Signal อยู่นะครับ สำหรับการวิเคราะห์ทางเทคนิคของ IOST นะครับ ในรายวันนะครับ Indicator 26 ตัวก็ให้เป็นกลางซะส่วนใหญ่นะครับ 10 ตัวนะครับ ให้ขาย 8 ตัว แล้วก็ให้เข้าซื้อนะครับ 8 ตัวนะฮะ สำหรับ IOST ประจำวันในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ